คลับกูมีแต่ระดับหัวจ่าย กินแต่เหล้ากินแต่เบียร์ โอ้ย แล้วจะไม่ให้ศิลปินเมาได้ยังไง ร้องแทนหน่อยได้ไหมจ๊ะ เพราะว่าหนูจะกินเบียร์นะ จอกนี้เป็นจอก เดี๋ยว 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 ไม่เอา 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 ไม่ต้องรักหรอก ชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่ต้องรักหรอก เพราะว่ายังไงสุดท้ายที่ปลายฟ้าก็ไม่ใช่เราอยู่ดี